สวัสดีครับผม เช้านี้ที่สกลนครมื้อนี้ได้มีโอกาสเข้ามาป่าภูพานเนาะพี่น้องเนาะสกลนคร เข้ามาป่าภูพานมาเจอสมุนไพรดีมีประโยชน์คือเก่าพี่น้องเอ๋ย มาเจอสมุนไพรแซ่ม้าทลายโรงเนาะพี่น้องเนาะภาคกลางเรียก แซ่ม้าทลายโรง แซ่ม้าทลายโรงเป็นลักษณะนี้เลยพี่น้องเด้อเป็นปุ่มๆปุ่มๆแบบนี้ แต่เถาวัลย์น้อยพี่น้องตัวนี้ หรืออีสานเรียก ม้ากระทืบโลงอะไรพี่น้อง นี่พี่น้องผมมาเจอพี่พอดีพี่น้องเนี่ย อันนี้เถาวัลย์ของเพิ่นพี่น้องเด้อ บ่สามารถที่จะถ่ายใบให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะอย่างมันสูงพี่น้องพู เถาวัลย์ของเพิ่นมันน้อย เฮ็ดอย่างได้ซอยอย่างได้ตาสนี ม้ากระทืบโลงหรือแซ่ม้าทลายโรงนี่เพิ่นสามารถช่วยไปบำรุงกำลังท่านชายได้อย่างดีได้พี่น้องเอ้ย แก้อ่อนเพลีย ช่วยเสริมสร้างร่างกายท่านชายให้แข็งแรงขึ้น เหมาะสำหรับกับท่านที่สมรรถภาพเบิดพี่น้องบ่มีเรี่ยวบ่มีแรงเหตุการณ์เหตุงานบ่ได้ หาต้มอยู่ต้มกินนะพี่น้องเด้อ นี่คือใบของเพิ่นนี่พี่น้องนี่นี่นี่โอ้อยู่นี่อยู่นี่พี่น้องนี่ อันนี้คือใบของเพิ่นนะพี่น้องเด้อใบของแซ่ม้าทลายโรง ต้มกินแก้ปวดเมื่อย ตามเส้นตามเอ็นแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายเจ็บหลังปวดเอวเด้อพี่น้องเด้อ แม่นไผร่างกายอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเข่าโคกเข่าป่าให้สังเกตเบิ่งใบของเพิ่นเป็นลักษณะนี้นะพี่น้องเด้อ และก็สังเกตเถาวัลย์ของเพิ่นเป็นตุ่มแบบนี้ เป็นตุ่ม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 แบบนี้เขาเรียกว่าแซ่ม้าทลายโรงหรือ ม้ากระทืบโลงอีสานเรียกให้ท่านตัดเอาประมาณหนึ่งกำมือเฮาเอามาต้มอยู่ต้มกินพี่น้องเอ๋ยจะเฮ็ดให้ร่างกายที่อ่อนเปลี้ยเพลียแรงนั้น บรรเทาเบาบางหรือดีขึ้นนะพี่น้องเนาะพวก เถาวัลย์ของเพิ่นพี่น้องพวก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 ขึ้นไปพวก ผมมีโอกาสได้เข้ามา ป่าภูพานก็เลยได้เก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งโอ้ยสมุนไพรหลายขนาดพี่น้องเอ้ยผู้ผู้ผู้ต้นสมัดก็มีพี่น้องโอ้ ต้นสมัดก็มีพี่น้องผู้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  สมุนไพรหลายอย่าง โอ้ยไผเห็นกลางโคกกลางป่าให้ท่านตัดเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อไปต้มอยู่ต้มกินพี่น้องเอ้ยที่เฮ็ดให้กำลังบังชากลับคืนมาเขาเรียก ร่างกาย ที่มันสึกหรอนั้นกินไปแล้วร่างกายจะ ดีขึ้น เอาทุกสิ่งทุกอย่างก่อนกินก่อนใช้อย่าพลาดเชื่อผมเด้อ ให้ท่านศึกษาดีๆพี่น้องจังหาอยู่จังหากิน กินแล้วให้ท่านอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้ให้สุขภาพแข็งแรงครับผมขอบพระคุณครับ